ฝนก็จะมาแล้วด้วยทุกคน
หลวงตาอยู่ที่นี่นานแล้ว
ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เพราะผมมาที่เนี่ยบ่อยมากเลย เหมือนผมดู ใช่พระจริงหรือเปล่าเนี่ย
หลวงตาเป็นพระ
แล้วทำไม พระทำไมผมยาวจังอ่ะ
ก็หลวงตาอยู่ที่นี่นาน วันก่อนก็ไม่ได้เจอหนู
ทุกคน ว่าใช่เปล่า
แต่นั่นแหละมึง
ทุกคนกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามา หาท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับทุกคนก็มีลูกศิษย์ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยออกมาหาผมนะทุกคนก็แก ได้บอกว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยเป็นไข้ป่าเนี่ยหนักเลยนะก็ อาจจะไม่ได้เจอท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย หลายวัน เขาบอกมาอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะนานสักแค่ไหนนะกว่าจะได้เจอท่านอาจารย์นะก็เขา ก็ได้ฝากบอกลูกศิษย์แกเนี่ย ให้มาบอกผมนะว่า ให้ ไปดูไอ้หมอผีตัวนั้นเนี่ย แบบบ่อยๆหน่อยว่ามันทำพิธีอะไรเนี่ยถึงไหนแล้วแล้วก็ค่อยไปรายงานให้กับลูกศิษย์แกนะทุกคนก็ลูกศิษย์แกเนี่ยก็จะมาหาผม นานๆทีนะให้บอกข่าวสารนะแต่คือ ไม่ต้องออกไปให้มันเจอนะเพราะมันจะเป็นอันตรายกับผมนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยจะกลับเข้ามาดูไอ้หมอผีด้วยนะทุกคนก็ตามคำสั่งท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ให้ความปลอดภัยก่อนนะคือ มานานนานๆทีก็ได้นะทุกคน แต่คือเรื่องที่ไอ้หมอผี ตัวนั้นเนี่ยมันจับ หญิงสาวท้องกลมไปเนี่ยคือท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยรู้แล้วนะก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ให้ลูกศิษย์แกเนี่ยมาดูแล้วเหมือนกันนะทุกคนก็ เดี๋ยววันเนี้ยผมก็จะกลับมาดูไม่รู้ว่าจะเจอมันอยู่อีกหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะก็ ตอนนี้หยุดละ ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าถ้าเดินเข้าไปเนี่ยฝนจะตกอีกหรือเปล่าถ้าตกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหา บ้านหรือกระต๊อบ เก่าๆเนี่ย พักก่อนนะทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เรารีบเดินทางเข้าไปกันดีกว่านะครับ ไปกันครับทุกคน ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่า เสียงลมหรือเสียงฝนไม่รู้นะครับคือดังมากเลย แต่ผมว่าน่าจะเป็นฝนนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้ผมเดิน มาได้สักพักแล้วผมเจอ เหมือนเป็นพระเลยอะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เหมือนแกเดินไปตรงต้นไม้ที่ หญิงตายท้องกลมเนี่ยได้ไปผูกคอตายนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่อยากพูดมั่วนะ แต่ผมเจอแวบๆนะเมื่อกี้ทุกคน เดี๋ยว เราลองเดินเข้าไปดูก่อนหายไปไหนแล้วไม่รู้นะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมลมดังมากเลย ไปไหนแล้วอะ ทุกคน เฮ้ยได้ยินเสียงมาจากทางนู้นทุกคน เราต้องย่องๆไปนะ แต่ตอนนี้ผมว่าฝนกำลังจะมานะ นี่ก็ทุกคน ถึงตรงที่หญิงสาวตายท้องกลมเนี่ยผูกคอตายแล้วนะ ก็จะเป็นจุดนี้เลยนี่ทุกคนจำต้นไม้ต้นนี้ได้หรือเปล่าครับ ต้นนี้น่ากลัวมาก ผมบอกไว้เลย <coughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะครับ นู่นทุกคนเจอไหม ข้างหน้าข้างหน้า เป็นชุดผ้าเลยนะครับทุกคน แต่ ดูเหมือนผมขาวด้วย ใช่พระจริงหรือเปล่า หรือเป็นคนบ้าคือเอา ชุดพระมาใส่พวกจีวรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็มั่วๆไปก่อนนะครับ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เฮ้ย แอบทุกคนถอยก่อนครับถอยก่อน เราไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเนี่ยเป็นใครนะ ทุกคนเจอไหม แล้วแกมาทำอะไรจุดตรงนี้เหมือนแกมาหาอะไรสักอย่างนะ ก็นี่ก็จะเป็นต้นที่ หญิงตายท้องกลมเนี่ยมันผูกคอตายนะ ผมดูเนี่ยเหมือนแกเนี่ยมาหาอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมจะรอดูสักแป๊บนะ ฝนก็จะมาแล้วด้วยทุกคน แย่แล้วทุกคนฝนตก แต่ก็ยอมเปียกดีกว่าทุกคนผมอยากรู้ว่า เขาเนี่ยเป็นใครกันแน่ เป็นคนบ้าหรือเปล่าเอาจีวรพระมาใส่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ ดูแล้วผมเผ้าเนี่ยสีขาวเนี่ย อาจจะเป็นคนบ้าก็ได้ทุกคน แต่ไม่แน่ก็อาจจะเป็นพระที่แบบอยู่ในป่านานแล้ว มาหา ที่แบบ ทำสมาธิหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแกหายไปไหนแล้วทุกคน ไป ต้องตามไปดูนะต้องตามไปดู แต่ผมงงมากเลยทุกคน มาทำอะไรจุดนี้นะ แกอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน เฮ้ย แกมาแล้วทุกคน สวัสดีครับ ท่านเป็นใครอ่ะ ฮะ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แล้วท่านเป็นใครเนี่ย ฮะ
หลวงตาอยู่แถวนี้แหละ
หลวงตาอยู่แถวนี้อะไรผมไม่เคยเห็นหลวงตาเลย หลวงตาจะอยู่แถวนี้ได้ไงครับ
หลวงตาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ผมมาที่นี่บ่อยแล้ว เหมือนหลวงตามาหาอะไรเลยเนี่ยใช่พระจริงหรือเปล่าเนี่ย
หลวงตาเหรอ
ใช่
หลวงตาอยู่ที่นี่นานแล้ว
ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เพราะผมมาที่เนี่ยบ่อยมากเลย เหมือนผมดู ใช่พระจริงหรือเปล่าเนี่ย
หลวงตาเป็นพระ
แล้วทำไม พระทำไมผมยาวจังอ่ะ
ก็หลวงตาอยู่ที่นี่นาน วันโกนก็ไม่ได้โกนหัว
ทุกคน ว่าใช่เปล่า
หัวยาวไปเลย แต่เมื่อไหร่มึง
ทุกคนคิดว่าใช่คนหรือเปล่า แล้วนี่หลวงตากำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ก็ ไม่รู้นะ
ผมว่าไม่ใช่แล้วนะผมเห็นเมื่อกี้หลวงตาเดินไปเนี่ยเดินหาอะไรอยู่สักอย่าง
ไม่ หลวงตากำลังหาที่พักนอน ก็จะพักแรมที่นี่สักคืนนึง
อ๋อแล้วหลวงตามาจากไหนเนี่ย ผมเผ้ายาวมากเลย
ก็ วัดป่าข้างๆตรงนี้แหละ
ก็ที่นี่ก็เป็นเขตวัดแล้วอะหลวงตาจะไปไหนอีกอะแล้วฝนก็จะมาแล้วด้วย
ก็ไม่รู้นะ ถ้า
ผมว่าไม่
ก็อยู่ที่วัดเก่าหลังนี้แหละ
แปลกๆนะหลวงตาเนี่ย แต่ทุกคน
แล้วหนุ่มต้องการอะไรหรือ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ถึงมานี่ต้องการอะไรเหรอ
ผมไม่ได้ต้องการอะไรหรอกผมมาดู ไอ้หมอผี แต่ผมมาเจอหลวงตาเนี่ยใช่พระจริงหรือเปล่าเนี่ยหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
พระจริงสิหนุ่ม มึงไม่ต้องสนใจหรอก
เฮ้ย <coughs>
แล้วก็มึง
แล้วเพิ่งมาที่นี่เหรอครับ หรือว่ายังไง แล้ว ท่านมาที่นี่นี่มาทำอะไรเหรอครับ
ไอ้เนี่ยนะ หลวงตาเคยมาแล้ว
อ๋อเคยมาแล้ว
ใช่มาจะปฏิบัติธรรมไง
อ๋อ
ผมยังหาไง
แล้วหลวงตาไปอยู่ไหนมาเนี่ย ทำไมเพิ่งกลับมาเนี่ย
ก็เข้าไปอยู่ในป่าลึกไงล่ะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้ผมเห็นหลวงตาเนี่ย เดินวนอยู่แถวเนี่ยหลวงตาหาอะไรกันแน่ครับ
ก็แถวนี้ใช่ไหม หลวงตาได้ข่าวว่าหมอผี เนี่ย มันมาอาศัยอยู่ในวัดเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่ เฮ้ยหลวงตาเขารู้จริงนะทุกคนว่าหมอผีเนี่ยมาอาศัยอยู่แถวนี้นะ
แล้วมันใช่เรื่องจริงไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยทุกคนแต่ได้มีเสียงรถนะครับผมว่า พวกพม่าเนี่ยน่าจะขับ รถอะไรกันไม่รู้นะทุกคน
แล้ว มันใช่เรื่องจริงไหมที่หมอผีน่ะ มาอยู่ในวัดเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ไอหมอผีตัวเนี้ยผมมาจัดการกับอาจารย์ผมหลายรอบแล้วคือจัดการไม่ได้เลยแล้ว ท่านมาทำอะไรตรงนี้แปลกๆนะเนี่ย
ก็ ข้าก็จะมาดูไง
มาดูอะไรเหมือนผมว่าท่านเนี่ยรู้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ถ้าหลวงตาพูดไปแล้วเองอย่าตกใจนะ
ไหนหลวงตาลองพูด
ก็
หน่อยได้ไหม
แถวนี้เนี่ยนะ ก็ได้ข่าวมาว่า มีสาวตายท้องกลม
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันมีคนผูกคอตายอยู่เป็นหญิงสาวตายท้องกลมเนี่ยผูกตายตรงต้นไม้ต้นเนี่ยแล้ว
แล้วก็ไอ้หมอผีน่ะ มันจับสาวคนนั้นไปด้วยนะวิญญาณ
ใช่ใช่ครับ เฮ้ยทุกคน หลวงตาเขารู้จริงนะ
แล้วเอ็งรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมล่ะ
เนี่ยผมก็มาตามเรื่องนี้แหละวันเนี้ยอาจารย์ผม ให้ผมมาดูลาดเรา เพราะตอนเนี้ยท่านอาจารย์ผมไม่สบายหนักเลยแกเลยมาไม่ได้ ต้นนี้เลยครับนี่หลวงตา ที่ หญิงสาวคนนั้นน่ะผูกคอตายนี่ต้นนี้เลย
โอ้โหหลวงตาก็โดน วนหาจังยา
อ๋อผมถึงว่าทำไมหลวงตาเดินอยู่แถวๆนี้นะทุกคนเดินวนอยู่แถวนี้ ผมคิดว่าเนี่ยหลวงตาน่าจะคิดว่าเป็นต้นนี้นะ แล้วหลวงตามาเนี่ยคือจะมาช่วย หญิงสาวท้องกลมหรือเปล่า
ว่าจะมาปลดปล่อยให้นางไป
จะมาปลดปล่อย คืออาจารย์ผมอะก็มาปลดปล่อยแล้วแต่คือไอ้หมอผีเนี่ยก็ดันจับมันไป ดันจับแม่นางคนนั้นอะไปต่อ
ว่าหลวงตา
โหแต่วันนี้คือตื่นเต้นมากทุกคนคือมาเจอหลวงตาเนี่ย แต่ผมไม่เคยเห็นเลยนะ คือก็ เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะเราไม่รู้ว่าแกเนี่ยมาหลอกเราหรือเปล่าไอ้หมอผีส่งมาหรือเปล่านะทุกคน
ไอ้น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ย ไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
อะไรนะครับ
ไปหาที่นั่งคุยกัน
หาที่นั่ง เดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยตรงไหนอะครับ
มาแถวนี้ หลวงตาเคยมาอยู่
ไปทุกคน
ก็จะมีศาลาอยู่แถวนั้น
แต่เนี่ยผมได้ยินเสียงฝนน่ะหลวงตาเราผมว่าเราไปหาที่ร่มกันดีกว่า
แต่นี่ไงหลวงตากำลังจะมา
ก็แต่หลวงตาเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
ไอ้หนุ่มมานะ หลวงตามาปฏิบัติธรรม
อ๋อมาปฏิบัติธรรม แต่ผมมาหลายรอบเลยผมไม่เคยเจอเลย ผมว่าหลวงตาน่าจะมานานแล้วหรือเปล่า เพราะผมเข้ามาหลายรอบผมไม่เคยเจอหลวงตาเลย ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหทุกคน
เอ๊ะแต่ว่า ไอ้ศาลาเนี่ยหลวงตาก็จำไม่ค่อย
ไหนๆก็มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเรา
พูดไม่ค่อย
นั่งคุยกับหลวงตาดีกว่า
ไม่
หลวงตาไม่ใช่ผีใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
หลวงตาไม่ใช่ผีใช่ไหมไม่ใช่มาหลอกผมนะ
โอ้ หลวงตาเป็นพระนะหลวงตาไปอยู่นี้นะ
แต่ผมเนี่ยไม่เคยเจอหลวงตาเลย ก็ถ้าผมพูดอะไรที่แบบไม่ดีหรืออะไรที่แบบ ล่วงเกินหลวงตาก็ผมขอโทษขออภัยด้วยนะ
ไปแล้วนะ
เพราะผมก็เคยเจอแบบคนมาหลอกผมเยอะผมก็เลยไม่ค่อยไว้ใจใครสักเท่าไหร่ครับ
มีแม่ผีเอง
แต่หลวงตาได้กลิ่นอะไรเหม็นๆหรือเปล่าเนี่ยผมได้กลิ่นเหม็นๆเนี่ย ผมตามหลวงตามาเนี่ย
เอา
กลิ่นเหมือนมา
เหี้ย
จากหลวงตาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
จมูกเองไม่ดีหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
หลวงตาไม่ได้กินเลยนะ
แต่เหม็นมากเลยทุกคน คือผมตามหลว
เองหรือเปล่า
งตามาเนี่ยคือหลวงตาแกเหม็นมากเลยคือเหม็นเหมือนแบบเน่าๆอ่ะ
หลวงตาว่านะ
แต่ผมไม่อยากจะพูดแต่คือมันเหม็นเกินผมเลยถามแกนะ
เอง เองดีนะ
ในกระเป๋าหลวงตาพกอะไรมาหรือเปล่ามัน ผมเดินตามเนี่ยมันเหม็นมากเลยเนี่ย หลวงตา ผมว่าเรา หาที่นั่งดีกว่า ไปหาที่หลบฝนนี่มันมีที่นี้อยู่หลวงตา
นะ นี่ เห็นไหมหลวงตาแก
เหม็นไหม ทุกคนฝนมาแล้ว ใช่เหรอหลวงตา กลิ่นไม่ได้มาจากหลวงตาเหรอครับ
มันมีตัวอะไรตายแถวนี้หรือเปล่าหลวงตาเริ่มไม่เลยนะ
ตัวอะไรตาย โอ้ยผมไม่รู้หรอกแต่เหม็นมากเลยเนี่ย
น่าจะเป็นหมาหลวงตาเริ่มอยากกินละ
ทุกคน ใช่เหรอมีตัวอะไรตายเหรอ ว่ากลิ่นเนี่ยมาจากหลวงตาชัดๆเลยทุกคนแต่เหม็นเหมือนเหม็นเน่าเลยอะ แต่ตอนนี้ฝนมาแล้วทุกคนคนว่ากัน
โอ้โห มันล้างอะไรแถวนี้นะ
ทุกคนตรงนี้มีที่ร่มนะหลวงตาผมว่าเราเข้าไปอยู่ข้างในก่อนดีกว่า แต่เหม็นมากเลยทุกคน ฝนมาแล้วได้ยินเสียงฝนไหมครับทุกคน <coughs> จะอ้วก
โอ้โห หลวงตาก็กินได้
โอ้ยมีซากเก่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกับหลวงตาดีกว่า เฮ้ยเหม็นจังวะ
เจ้าที่นั่นมันจะรักเลย
เหม็นว่ะ ใช่เหรอไม่ได้มาจากหลวงตาเหรอมันเหม็นมากเลยเนี่ยใช่เหรอเนี่ย
โยม ใจเย็นๆดิ อย่าตัดสินใครที่ภายนอกสิ
ผมไม่ได้ตัดสินจริงๆผมก็ถามเฉยๆว่าหลวงตาพกอะไรมาหรือเปล่าในกระเป๋าเนี่ยมันเหม็น
ในกระเป๋าหลวงตาเนี่ยเหรอ
ผมเดินเนี่ยผมจะอ้วกแล้วเนี่ย
มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
แปลกๆอะทุกคน มันเหม็นมากเลยทุกคน
มันก็มีแค่สายสิญจน์ก้อนนี้แหละ
สายสิญจน์ โอ้ย
นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลย
ยาดมผมก็ไม่ได้เอามานะ
นอกจากเทียนอีกเล่ม
อ๋อเทียน ผมไม่เคยเจอหลวงตาเลยเนี่ยแปลกๆเลยนะ ทุกคน
ฝนตกทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ครับฝนเนี่ยผมเข้ามาก็ฝนตก นี่ฝนก็มาอีกแล้วแล้วหลวงตาจะปฏิบัติธรรมตรงไหนครับผมว่าก็มีแค่ตรงนี้แหละที่แบบร่มๆเนี่ยให้หลวงตาปฏิบัติธรรมได้เนี่ย
ตรงนี้แหละ กำลังดีเลย
อ๋อ ครับผม ทุกคน
แจ๋ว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 
โอ้ยเหม็นว่ะ เหม็นเน่าอ่ะโอ้โหหลวงตาทำไมเหม็นเน่าจัง
โหนี้หรือเปล่าหาดูสิ
ไม่นะผมเหม็นตั้งแต่ผมเดินตามหลวงตามาละ ผมจะถามหลวงตาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วตรงที่หญิงสาวตายท้องกลมเนี่ยเขา ผูกคอตายเนี่ย โอ้ยไม่ไหว
เห็นเหรอ
เหม็นครับโคตรเหม็นเลย แล้วหลวงตาผมขอถามหน่อยไหนๆก็มา
อันจะมองพูดจะได้นมทำมันเหม็นขนาด
โอ้หันจมูกนะ แล้วหลวงตาจะมาปฏิบัติธรรมกี่วันครับเนี่ย
ได้มา7 วัน 7 คืนแหละ
7 วัน 7 คืน
ตามเรื่องไอ้หมอผีมันเลย
อ๋อ ทุกคน ได้ครับเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมเข้ามายังไงเดี๋ยวหลวงตาอยากได้อะไรไหมอยากได้ข้าวสารอาหารแห้งไหมผมจะได้ เอาเข้ามาให้หลวงตาด้วย
ไม่เป็นไรดีกว่างั้นเดี๋ยวหลวงตาฝากก็ได้ หลวงตาอยากเลี้ยงไก่สัก2
ฝาก
ตัว
อยากเลี้ยงไก่
ไก่เป็นๆนะ ไก่สัก2ตัวตัวผู้ตัวเมียก็ได้เอามาเลี้ยงหน่อย
ไก่เป็น แล้วหลวงตาจะมีเวลาเลี้ยงเหรอครับ
เดี๋ยวก็มัดขามันไว้ก็ได้ให้มันเดินตามไง
แล้วหลวงตากินอะไรหรือยัง
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ดูว่า หลวงตายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ไม่หิวไม่หิวหลวงตาไม่
เนี่ยผมมีขนมปังกับไอ้เนี่ยหลวงตาเอาไหม
ไม่เป็นไรเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยผมให้ได้ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อแต่หลวงตากินไม่ได้แล้วนี่ฉันไม่ได้แล้ว
มันเย็นแล้วไง
แต่มีนมอยู่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว ช่วงเช้าอ่ะถ้าเอ็งมานะ
ครับ
ไม่แน่ก็ช่วงเที่ยงอะไรแต่อย่าให้ถึงช่วงบ่ายแล้วกันเดี๋ยวมันจะกินไม่ได้
อ๋อให้เอาไก่มาก่อน
ใช่เอามาเลี้ยงหน่อย
เอามาเลี้ยง
เอาไก่มาเลี้ยงเอาไก่มาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงทำไม ได้ครับ งั้น ผมก็จะไม่กวนหลวงตาแล้วนะครับก็หลวงตาก็ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามาผมจะแวะเข้ามาหาท่านหลวงตานะครับ
ได้
ก็ผมขอกราบลาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องมีธุระไปต่อ แล้วทุกคนไปผมว่าเรา ไม่กวนหลวงตาแล้วนะ เหม็น ก็เดี๋ยวผมขอกราบลาแล้วนะครับ ไปทุกคน เดินทางกลับดีกว่า
ไปเลยไปเลย
ครับผม ไปทุกคน เหม็นว่ะ อะไรอะทุกคน ตามหลวงตามาคือเหม็นมากเลย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เหม็นจะไป ผมไม่ได้อะไรกับหลวงตานะแต่คือหลวงตาเหม็นมากคือเหม็นเหมือนแบบเน่าๆอ่ะ ใช่หลวงตาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน เราไม่กวนเขาแล้วเรากลับ ไปทำหน้าที่เราต่อดีกว่าที่อาจารย์มูเซอร์ เขาอันนี้มานะ ไปทุกคนเดี๋ยว เฮ้ยหลวงตาไปหายไปแล้วทุกคน เฮ้ย ไปทุกคนเรารีบเดินทาง ไปบ้านร้างแห่งนั้นเลยดีกว่านะครับไป